พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับโอ๊ค นิธินาฏราชนิยม
ช่วงที่สองค่ะ รายการพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับโอ๊คนิธินาฏราชนิยมนะคะ ทางสถานีวิทยุ FM หนึ่งร้อยห้า สมัยไทยแลนด์ วันศุกร์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงที่สองของรายการเรามีคลิปเสียงเพิ่มเติมข้อมูลความรู้จากอาจารย์หมอธานีนะคะ หัวข้อวันนี้ค่ะ Omicron บี เอ สอง รุนแรงกว่า ติดง่ายกว่าแต่วัคซีนได้ผล คนถามกันมาเยอะมาก อาจารย์หมอธานีว่าอย่างนั้น กับเรื่องของ บี เอ สอง สายพันธุ์ย่อยของ Omicron แรงกว่า บี เอ หนึ่ง ไหม ติดง่ายกว่าใช่ไหม แล้ววัคซีนล่ะ ป้องกันอะไรอย่างไรได้แค่ไหน ไปฟังคำอธิบายชัดๆนะคะ นายแพทย์ธานีธานียวัน อาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญโรคปอดประจำอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ติดตามรับฟังค่ะ
สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามานะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Omicron สายพันธุ์ บี เอ สอง นะครับว่ามันคืออะไรมีความน่ากลัวอย่างไร มีอะไรที่เราต้องกังวลหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ย ตัว Omicron บี เอ สอง เนี่ยนะครับ มันยืนยันสมมุติฐานหลายๆอย่าง ซึ่งเราได้เคยคิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ ผมก็จะมาเล่าเป็นข้อๆให้ฟังไปเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ข้อแรกก่อนเลยนะครับ Omicron เนี่ย มันเจอทั้งหมดมีมีอยู่สี่สายพันธุ์ทั้งหมดนะครับ บี เอ หนึ่ง ก็คือเป็นสายพันธุ์แรกดั้งเดิมซึ่งเจอที่แอฟริกาใต้นะครับ แล้วต่อมาก็จะมี บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย บี เอ สอง และ บี เอ สาม ตามลำดับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เจอที่ประเทศแอฟริกาใต้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นที่ที่เขาเจอนะครับ มันยืนยันอะไรเราได้บ้างนะครับ ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยเป็นประเทศซึ่งมีการฉีดวัคซีนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อันที่สองก็คือมีคนที่เป็นโรค เอช ไอ วี อยู่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากภูมิต้านทานของเขาไม่ค่อยดี แล้วก็มีหลายส่วนหลายหลายคนเนี่ยที่ไม่ได้รับการรักษานะครับ ตรงนี้มันเป็นปัจจัยทำให้เกิดการที่เชื้อมันจะสามารถติดต่อและแบ่งตัวได้เรื่อยๆนะครับ การที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนให้เพียงพอ การที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเยอะๆนะครับ เชื้อมันก็จะแบ่งตัว แล้วการที่มันแบ่งตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ ซึ่งจะนำไปสู่การกลายพันธุ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมเคยพูดไว้ย้ำมาหลายรอบแล้วนะครับว่าการที่เรามีการฉีดวัคซีนปริมาณที่เยอะๆนะครับ เป็นสัดส่วนปริมาณที่เยอะและมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเนี่ยนะครับ มันจะลดการเกิดการกลายพันธุ์ลงนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ออกมายืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าการเกิดการกลายพันธุ์มันยิ่งเกิดง่ายในบริเวณซึ่งมีคนที่ฉีดวัคซีนน้อย แล้วก็ในแอฟริกาเนี่ยจะโชคร้ายหน่อยตรงที่ว่ามีผู้ที่ป่วยด้วย โรค เอช ไอ วี หรือภูมิต้านทานบกพร่องค่อนข้างจะเยอะจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เชื้อมันแบ่งตัวได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ เรารู้ต่อมานะครับว่าสายพันธุ์ บี เอ สอง เนี่ยนะครับมันเริ่มเข้ามาแทนที่โอไมครอนสายพันธุ์เดิมก็คือ บี เอ หนึ่ง และ บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับในหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราเจอว่าสัดส่วนในการเป็นอันเนี้ยมันเยอะขึ้นนะครับ มันก็เจออยู่ในหลายประเทศยกตัวอย่างเช่นในประเทศอังกฤษประเทศเดนมาร์กออสเตรียสิงคโปร์นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปดูรายละเอียดของแต่ละประเทศซึ่งเจอสายพันธุ์ บี เอ สอง นะครับเราจะเจอว่าที่อเมริกากับที่อิสราเอลเนี่ยเจอน้อยนะครับเจอน้อยถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า สองประเทศนี้เป็นประเทศที่ใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นหลักซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นวัคซีนซึ่งมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเมื่อเทียบกับวัคซีนสายพันธุ์ที่ทำจากวิธีอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อตายหรือจะเป็นเชื้อเป็นอะไรก็ตามนะครับตรงนี้เราเจอเยอะนะครับอ่าก็ สองประเทศนี้ฮะเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นหลักแล้วก็มีการเจอ บี เอ สอง ได้น้อยนะครับแล้วเราเจอเฉพาะเอ่อ บี เอ หนึ่ง บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ประเทศสองประเทศนี้เนี่ยเจอสายพันธุ์นี้น้อยกว่าประเทศอื่นๆนะครับ แล้วมันก็เป็นการยืนยันด้วยว่าการฉีดวัคซีนถึงแม้ว่ามันจะทำมาจากเชื้อต้นแบบก็คือสายพันธุ์อู่ฮั่นมันก็ยังสามารถมีฤทธิ์ในการที่จะป้องกันการเกิดการกลายพันธุ์แล้วก็ป้องกันการเกิดอาการหนัก ในเชื้อสายพันธุ์อื่นๆได้เช่นกันนะครับและเดี๋ยวผมจะเล่าว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นซึ่งจริงๆจะพูดไปผมก็เคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใกล้ๆประเทศบ้านบ้านเราที่ประเทศไทยก็จะมีที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีสายพันธุ์ บี เอ สอง เพิ่มขึ้นนะฮะที่ประเทศไทยผมก็เชื่อว่ามันมีแล้วเช่นกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาลงลึกไปเลยดีกว่าว่า บี เอ สอง เนี่ยมันมีอะไรบ้าง บี เอ สอง นะครับมันมีการกลายพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจาก บี เอ หนึ่ง ก็คือโอไมครอนดั้งเดิมนะครับโดยตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งซึ่งแตกต่างไปจาก บี เอ หนึ่ง ซึ่งสายพันธุ์ดั้งเดิมก็คือ มันจะไม่มีตำแหน่งอะมิโนกรดอะมิโนที่หกสิบเก้ากับเจ็ดสิบเนี่ย ที่ถูกลบไปเหมือนกับชนิดของโอไมครอนสายพันธุ์แรกนะครับ เวลาที่เราตรวจติดตาม พี ซี อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในสายพันธุ์ของโอไมครอนตัวแรกที่มีนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีการมันมีการถูกลบไปของอะมิโนที่หกสิบเก้ากับเจ็ดสิบเนี่ยจึงทำให้มันเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งก็คือคำว่า S gene drop out นะครับเวลาที่เราทำ พี ซี อาร์ เนี่ยเราจะไม่เห็นตัว S gene ขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถบอกได้เลยว่าเออสายพันธุ์เนี้ยที่เจอเนี่ยมันเป็นโอไมครอนนะมันไม่ใช่สายพันธุ์เดลต้าไม่ใช่สายพันธุ์มิวไม่ใช่สายพันธุ์เอปซิลอนหรือตัวอื่นมันเป็นเดลต้าเนี่ยแหละมันถึงมันถึงมีตัวเนี้ยหายไปนะครับในการตรวจตรวจเบื้องต้น ทีนี้ปัญหาของ บี เอ สอง เนี่ยมันไม่มีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งนี้สิครับดังนั้นเวลาที่ตรวจออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเอ่อตัวเนี้ย ตรวจออกมาลักษณะของมันจะคล้ายๆกับโอไมครอนเออไม่ใช่โทษนะฮะมันจะคล้ายๆกับสายพันธุ์ของโควิดตัวอื่นเลยลักษณะมันแยกไม่ออกยกเว้นว่าเราจะไปทำการตรวจ ดี เอ็น เอ เอ่อการตรวจของ อาร์ เอ็น เอ ของมันทั้งตัวเลยนะครับซึ่งเรียกว่า whole genome sequencing ของมันจึงจะสามารถบอกได้ว่าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ บี เอ สอง นะครับดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำไม บางคนเขาจึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ stealth ซึ่งคือเป็นการที่บอกว่าเวลาที่เราตรวจ พี ซี อาร์ ออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้บอกได้ว่านั่นมันคือโอไมครอนมันเป็นสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเราไม่สามารถแยกมันได้จนกว่าเราจะไปตรวจพิเศษนะครับลงไปตรวจ อาร์ เอ็น เอ ทุกตัวของมันเลยเพื่อดูว่ามันเป็นสายพันธุ์ บี เอ สอง หรือเปล่านะครับซึ่งแตกต่างจากโอไมครอนสายพันธุ์แรกซึ่งออกมานะครับ ตัวเนี้ย การที่คนถามเข้ามาเรื่อยๆบอกว่าเนี่ยผมมีอาการอย่างนี้เราไปตรวจ พี ซี อาร์ มันขึ้น นะครับเราเป็นสายพันธุ์อะไรกันแน่ พอมาเป็นตัว บี เอ สอง เนี่ยจะบอกไม่ได้เลยนะครับว่าท่านเป็นสายพันธุ์ไหนอาการมันก็จะไม่ไม่สามารถเอามาแยกได้ว่าจะเป็นสายพันธุ์ตัวเดลต้าสายพันธุ์โอไมครอนหรือเป็นตัว บี เอ สอง หรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่สามารถแยกได้จนกว่าจะไปตรวจพิเศษเพื่อดู อาร์ เอ็น เอ ของตัว บี เอ สอง ทั้งตัวถึงจะบอกได้นะครับ อ่ะทีนี้มาในแง่ของโอไมครอนเนี่ยสายพันธุ์แรกที่ออกมาก็คือ บี เอ หนึ่ง หลายๆคนก็คงเคยได้ยินว่าอาการมันไม่ค่อยหนักถูกไหมครับอ่าแต่ผมบอกว่าอาการมันเนี่ยก็มีคนจำนวนไม่น้อยซึ่งลง ไอ ซี ยู นะฮะโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมันก็มีคนจำนวนนั้นเหมือนกันทีนี้ บี เอ สอง เนี่ยมันน่ากลัวกว่า บี เอ ที่หนึ่งเพราะว่าเวลาที่เขาไปทำการทดลองแล้วเขาเจอหลายๆอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือว่ามันสามารถเพิ่มจำนวนได้มากในบริเวณเยื่อบุโพรงจมูกและเยื่อบุทางเดินหายใจมากกว่า บี เอ หนึ่ง มันหมายความว่ามันสามารถแพร่ได้เร็วกว่าโอไมครอนสายพันธุ์แรกอีกต่างหากนะครับซึ่งโอไมครอนสายพันธุ์แรกท่านรู้แล้วอยู่ใช่ไหมครับว่ามันแพร่เร็วมากนะแต่ บี เอ สอง นี่เร็วยิ่งกว่านะครับเร็วยิ่งกว่าเยอะเลยด้วยซ้ำไปซึ่งทำให้มันยิ่งน่ากลัวนะครับ แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมันสามารถที่จะเพิ่มจำนวนแล้วก็ติดจากเซลล์ศูนย์เซลล์ได้ในร่างกายคนได้ดีกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมของโอไมครอนนะครับ เขามีการทดลองในหนูนะครับก็ไปตรวจเซลล์ของหนูเวลาที่หนูมันติดตัว บี เอ สอง เข้าไปนะครับพบว่าปอดของหนูเนี่ยมันอักเสบมากกว่าสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง ซึ่งก็คือโอไมครอนสายพันธุ์แรกนะครับมีการเกิดเลือดออกในปอดมีการอักเสบในปอดสูงกว่าอย่างชัดเจนนะครับทำให้ บี เอ สอง เนี่ยมีลักษณะที่ข้อแรกแพร่ได้เร็วกว่าโอไมครอนซึ่งแพร่เร็วอยู่แล้วนะนี่เร็วขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกอย่างที่สองก็คือมันอันตรายมากกว่าในแง่ของการทำให้เกิดการมีปอดอักเสบนี่คือการทดลองในหนูนะครับ อ่าในคนก็คิดว่าอาจจะมีผลอย่างเดียวกันเพราะว่าเขามีการทดลองกับเซลล์แล้วก็เจอว่าเซลล์เนี่ยมันมีลักษณะที่ผิดปกติไปค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อเทียบกับสายพันธุ์แรกของโอไมครอนนะครับดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวต่อมานะฮะ อ่ะต่อมาเจอว่า มันสามารถหลบเลี่ยงภูมิได้เยอะมากๆเลยนะครับหลบเลี่ยงภูมิอะไรได้บ้างนะครับ คนซึ่งเคยเป็น สายพันธุ์เดลต้ามาก่อน สายพันธุ์แอลฟาสายพันธุ์อู่ฮั่นมาก่อน หรือแม้แต่เคยติดโอไมครอนสายพันธุ์แรกมาก่อน จะไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์ บี เอ สอง โอไมครอนได้ครับ ไม่สามารถป้องกันได้นะครับ ท่านจะต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญก็คือเวลาที่เขาเอาเคสซึ่งเคยติดโอไมครอน เคสซึ่งเคยติดเดลต้ามาฉีดวัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทั้งหมด สอง เข็ม พบว่ามีผลในการป้องกันโอไมครอนสายพันธุ์ บี เอ สอง ครับ นะฮะ คนซึ่งเคยติดโอไมครอนสายพันธุ์แรก หรือเคยติดโอไมครอนสายพันธุ์แรกแล้วได้รับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แค่ หนึ่ง เข็ม ไม่เพียงพอครับ ต้องได้รับ สอง เข็มนะฮะ นี่จึงเป็นสิ่งซึ่งอัปเดตนะครับขึ้นมาเกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ บี เอ สอง ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ท่านต้องทราบตรงนี้ว่าท่านท่านเคยเป็นมาก่อน ท่านก็เป็นอีกได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะเรียกว่าโอไมครอนเหมือนกันเหมือนกันก็ตามนะครับ ท่านสามารถเป็นแล้วเป็นอีกได้ แล้วสายพันธุ์ บี เอ สอง ทำให้เกิดอาการรุนแรงได้ครับ ท่านจึงจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบทั้งสองเข็ม และทั้งสองเข็มในงานวิจัยนี้ก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนซึ่งมีไฟเซอร์และโมเดอร์นาเท่านั้นนะครับ ถ้าไปฉีดวัคซีนตัวอื่น ผลก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการยืนยันอย่างที่ผมเล่าตอนแรกว่าที่อังกฤษที่ประเทศอื่นๆฟิลิปปินส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาไม่ได้ใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเป็นหลักเนี่ยพบว่าเจอสายพันธุ์ บี เอ สอง เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับอิสราเอลและอเมริกา ซึ่งสายพันธุ์ บี เอ สอง ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะมีส่วนในแง่ของการที่เขามีนโยบายใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นหลักก็ได้นะครับ ต่อมาคนซึ่งเวลาที่เราป่วยเป็นโอไมครอนหรือเป็นโควิดเนี่ยนะครับจะมีการรักษาด้วยแอนติบอดีค็อกเทลนะครับซึ่งผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆก็คือ Sotrovimab นะครับ และ Evusheld นะครับตัว Sotrovimab เนี่ยในแง่ของโอไมครอน บี เอ สอง เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยได้ผลเลยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวเมื่อมันไม่ได้ผลมันก็อาจจะใช้ทำอะไรไม่ได้ อันที่สองก็คือกลุ่มของ Evusheld ซึ่งประกอบไปด้วยแอนติบอดีทั้งหมดสองตัวด้วยกันก็คือ Tixagevimab กับ Cilgavimab สองตัวนี้นะครับ มันได้ผลในแง่ของโอไมครอนสายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง และ บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่พอมาเจอกับสายพันธุ์ บี เอ สอง มันไม่ค่อยจะได้ผลแล้วนะครับ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวว่าเวลามันกลายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยแอนติบอดีที่เรามีเนี่ยมันยังไม่ได้ผลนะครับ จึงเป็นสิ่งที่บอกว่าปัจจุบันถ้าแอนติบอดีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมันใช้ไม่ได้ผลสิ่งซึ่งยังได้ผลคืออะไรนะครับสิ่งซึ่งยังยังได้ผลเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือยานะครับยาตัวไหนได้ผลที่มีแน่ๆได้ผลก็คือตัวแรก Paxlovid นะครับตัวที่สอง Molnupiravir สองตัวนี้ยังได้ผลอยู่นะครับในแง่ของ Omicron บี เอ สอง นะครับ ส่วนว่า ฟาวิพิราเวียหรือ ฟ้าทลายโจรหรือรางจืดหรือกระชายขาวยังได้ผลอยู่หรือไม่ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เรารู้แน่ๆว่าถ้าเป็นของแพ็กโลวิดหรือเป็นโมนูพิราเวียยังได้ผลอยู่นะครับส่วนไอเวอร์เมกตินไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันไม่ได้ผลนะครับมันไม่ได้ผลท่านที่บอกว่ามันยังได้ผลท่านก็ลองไปดูข้อมูลของผมซึ่ง พูดไว้ชัดเจนทั้งงานวิจัยระดับเซลล์ระดับคนระดับเยอะแยะไปหมดมันไม่ได้ผลนะครับอ่า อ่าเนี่ยแหละครับปัญหา และอะไรที่ยังได้ผลอยู่ในสายพันธุ์ บี เอ สอง อย่างแรกก็คือคนซึ่งเคยติดโควิดมาก่อนฉีดวัคซีนจะยังสามารถป้องกันได้ดีอยู่นะครับป้องกัน บี เอ สอง ได้ท่านจะต้องฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนทั้งหมดสองเข็มนะครับถามว่าคนที่ไม่เคยติดโควิดแล้วฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สอง หรือสามเข็มที่เป็น booster เนี่ยได้ผลไหมได้ผลนะครับเหตุผลเพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วเหมือนกันว่าวัคซีนเหล่านี้มันไปสอนภูมิคุ้มกันแบบเซลล์ก็คือ T เซลล์ของเรานั่นแหละครับเพราะว่า T เซลล์ของเราเนี่ยมันมีวิธีในการจัดการกับเชื้อแม้ว่าจะกลายพันธุ์ไปแล้วกี่ครั้งก็ตามยังได้ผลดีอยู่นะครับ T เซลล์มันจะเป็นตัวที่ป้องกันการเกิดอาการหนักเวลาที่เราติดโควิดเข้าไปนะครับตรงนี้ต้องย้ำก่อนนะครับฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดโควิดนะครับมันป้องกันอาการรุนแรงนะครับ อ่าตรงนี้ต้องจำให้ดีผมพูดย้ำไว้หลายรอบแล้วนะครับว่า วัคซีนเราต้องการจะป้องกันอาการหนักและอาการหนักที่ว่านี้ก็คือ การที่เราไปฝึกสอนภูมิคุ้มกันแบบเซลล์นะครับซึ่งก็คือ T เซลล์นั่นเองนะครับในกรณีนี้ยังได้ผลดีอยู่นะครับยังได้ผลดีอยู่นะเราจำเป็นจะต้องย้ำตรงนี้หลายๆรอบเลยนะครับว่าถ้าท่าน ทำตรงนี้ดีๆเนี่ยท่านก็จะสามารถป้องกันสายพันธุ์ บี เอ สอง ได้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปเลยนะครับผมก็จะสรุปให้ฟังสายพันธุ์ บี เอ สอง เนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมดสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกสายพันธุ์ บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง สายพันธุ์ บี เอ สอง และสายพันธุ์ บี เอ สาม นะครับซึ่ง บี เอ สาม เนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งสี่สายพันธุ์เจอที่ประเทศแอฟริกาใต้เป็นประเทศแรกนะครับเป็นประเทศแรก บ่งบอกถึงว่าประเทศที่ไม่ค่อยมีการฉีดวัคซีนและมีภูมิต้านทานบกพร่องเป็นสัดส่วนที่สูงมีการแบ่งตัวมีการติดเชื้อระหว่างคนเยอะแยะไปหมดทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของเชื้อได้ง่ายขึ้นประเทศซึ่งมีการใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นหลักเนี่ยยังเจอ วัคยังเจอกลุ่มเชื้อของ บี เอ สอง ไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือประเทศอิสราเอลและอเมริกานะครับส่วนประเทศอื่นเจอเยอะนะครับเช่นอินเดียเจอเยอะนะครับประเทศอังกฤษเริ่มเจอเพิ่มขึ้นนะครับฟิลิปปินส์ออสเตรียเดนมาร์กอะไรเหล่านี้เจอเยอะขึ้นนะครับ เริ่มเจอเยอะขึ้นแต่ว่าอาจจะมีเดนมาร์กซึ่งเขาอาจจะมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนปนๆกับวัคซีนอย่างอื่นอยู่บ้างนะครับซึ่งตรงนี้ การที่เขากลายพันธุ์จะต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดแต่ที่แน่ๆก็คืออิสราเอลกับอเมริกาเนี่ยมันเจอน้อยกว่าเพราะว่าเข็มสามไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราฉีดเข็มสามอิสราเอลเข็มสี่แล้วนะครับทำให้เกิดการกลายพันธุ์พวกนี้ลดลงนะครับคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องมากๆนะครับ แล้วก็ภูมิต้านทานถ้าท่านเคยเป็นโอไมครอนแล้วท่านเป็นโอไมครอนซ้ำได้นะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ บี เอ สอง เพราะว่าการติดสายพันธุ์โอไมครอนสายพันธุ์แรกไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์ บี เอ สอง ได้ครับนะฮะ จะป้องกันได้ท่านจะต้องฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทั้งหมดสองเข็มด้วยกันนะครับตรงนี้จึงจะสามารถป้องกันได้นะครับไม่ใช่ฉีดเข็มเดียวนะครับต้องฉีดสองเข็มนะครับแต่ถ้าท่านถึงถึงถึงเวลาที่จะต้องฉีด booster เป็นเข็มที่สามซึ่งก็คือห้าเดือนนับตั้งแต่เข็มที่สองนะครับก็ฉีดได้เลยนะครับฉีดได้เลยนะครับจะเป็นการป้องกันที่ดีมากขึ้นนะครับ ตัวที่ไม่ได้ผลก็คือยาโซโทรวิแมบกับ Evusheld เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลแล้วในกรณีที่เป็นสายพันธุ์ บี เอ สอง นะครับ ท่านซึ่ง ได้รับวัคซีนมาเป็นตัวอื่นๆก็ต้องพิจารณาได้รับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไปนะครับทั้งหมดสองเข็มถึงสามเข็มด้วยกันนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะถึงเวลา booster หรือยังนะครับในเด็กก็แนะนำด้วยเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้เนี่ย บี เอ สอง เราเจอว่ามันอันตรายกว่าสายพันธุ์ บี เอ แรกนะครับก็ตรงนี้เป็นตัวที่สรุปยาที่ยังได้ผลอยู่นะครับโมนิพิราเวีย แพ็กโลวิดยังได้ผลอยู่นะครับ ส่วนยาซึ่งไม่ได้ผลแน่ๆก็คือไอเวอร์เมกตินนะครับไฮดรอกซีคลอโรควินไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยังไงก็ไม่ได้ผลแน่ๆส่วนยาฟาวิพิราเวีย ยา ฟ้าทลายโจรกระชายขาวรางจืดอะไรพวกนี้ยังได้ผลอยู่หรือเปล่าผมไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับมันอาจจะได้ผลหรืออาจจะไม่ได้ผลก็ได้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องรอดูข้อมูลถ้ามันจะมีออกมาก็จะได้ทำมาไว้ให้แต่ละคนติดตามกันนะครับ ดังนั้น บี เอ สอง อันตรายกว่า บี เอ แรกติดซ้ำได้นะครับปอดอักเสบเยอะกว่านะครับอันตรายแล้วมันเสียชีวิตได้ท่านจะเป็นจะต้องฉีดวัคซีนนะครับแล้วแน่นอน ย้ำไว้ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนการล้างมือรักษาระยะห่างใส่หน้ากากให้ถูกต้องและฉีดวัคซีนโดยเฉพาะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนยังสามารถที่จะป้องกันได้ทุกสายพันธุ์อยู่ดีนั่นแหละครับนะไม่มีการที่กลายพันธุ์ไปยังไงแล้ววิธีนี้ไม่ได้ผลนะครับหวังว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนและผมจะแนบลิงก์ของงานวิจัยที่ผมอ่านทั้งสี่งานเกี่ยวข้องกับตัว Omicron บี เอ สอง ไว้ให้ทุกท่านได้ไปอ่านด้วยตัวเองเลยนะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งก็คือมีงานวิจัยอันหนึ่งซึ่ง ตัว Evusheld เนี่ยได้ผลอยู่อีกตัวหนึ่งคือไม่ได้ผลแล้วแต่ตัวที่ยังได้ผลอยู่เนี่ยมันได้ผลน้อยลงดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ผลนะครับอาจจะท่านท่านที่ไปอ่านงานวิจัยสองงานนี้อาจจะงงนิดนึงว่าเอองานนึงพูดอย่างนี้อีกงานนึงพูดอีกอย่างนึงถามว่าทำไมนะครับตรงนี้คงต้องลงไปดูรายละเอียดลึกๆกันนะครับว่าวิธีในการตรวจสอบนะเขาทำกันอย่างไรนะครับส่วนตัวผมดูจากการทดสอบแล้วนี่เนี่ยคิดว่ามันไม่น่าจะได้ผลแล้วนะครับมันอาจจะได้ผลลดลงซึ่ง ถ้าลดลงก็คือจริงๆก็ไม่ได้ผลนั่นแหละครับท่านจะไปเน้นก็คือเน้นด้วยยาแพ็กโซวิดกับยาโมนูพิราเวียจะถูกต้องมากกว่านะครับก่อนที่จะเป็นก็คือไปฉีดวัคซีนให้ครบซะก่อนถึงจะดีที่สุดนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นั่นล่ะค่ะเป็นคำอธิบายชัดเจน Omicron บี เอ สอง รุนแรงกว่าติดง่ายกว่าแต่วัคซีนได้ผล ข้อมูลเพิ่มเติมความรู้จากอาจารย์หมอธานีนะคะหมอไทยคนเก่งอยู่ที่สหรัฐ กลับมาที่คุณหมอที่อยู่ในประเทศไทยค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก โควิดสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ สอง เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนแพร่กระจายได้เร็วจึงมาแทนที่สายพันธุ์เดลต้าเพราะติดต่อได้ง่ายกว่าจึงมีผู้ป่วยจำนวนมากแต่ในภาพรวมความรุนแรงน้อยกว่าการระบาดในระยะแรกของสายพันธุ์โอมิครอนที่แพร่กระจายได้เร็วแล้วเป็นสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง ต่อมามีสายพันธุ์ บี เอ สอง กระจายได้เร็วกว่า หนึ่งจุดสี่ เท่าของสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง ทำให้โอมิครอนแพร่กระจายได้เร็วขึ้นอีกและเป็นสายพันธุ์ บี เอ สอง ขณะนี้สายพันธุ์ บี เอ สอง กำลังจะมาแทนที่สายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง สายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง จะครองแชมป์ได้ไม่นานก็จะถูกสายพันธุ์ บี เอ สอง มาแทนที่ได้ทั้งหมดในไม่ช้า จากการศึกษาในแอฟริกาใต้ในผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง ความรุนแรงของโรคไม่แตกต่างกันนอกจากพบว่าสายพันธุ์ บี เอ สอง ติดต่อได้ง่ายกว่าจากการศึกษาในเดนมาร์กพบว่าการติดเชื้อซ้ำ บี เอ สอง ติดเชื้อโอมิครอน บี เอ หนึ่ง มาแล้วพบได้น้อยมากๆและที่พบอาการไม่รุนแรงหรือมีอาการน้อยมากมีอาการน้อยภาพรวมจึงไม่แปลกที่ประเทศไทยมีการระบาดเพิ่มขึ้นเพราะไวรัสนี้แพร่กระจายและติดต่อได้ง่ายเพิ่มขึ้น ชัดเจนอาจารย์หมอทั้งสองท่านเลยนะคะกับเรื่องของสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอน บี เอ สอง เอาละช่วงที่สองของเราพักสักครู่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโควิดยังมีอีกหลายประเด็นเลยเดี๋ยวเรากลับมาตามกันต่อในช่วงที่สามของรายการพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับโอ๊คนิธินาฏราชนิยมเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับโอ๊คนิธินาฏราชนิยม